Attention, attention, please. Safety is our highest priority. Please pay careful attention to our safety video. Please keep your carry on items in the overhead compartment or under the seat in front of you. Open the window shade. And adjust your seat back to the upright position. ปรับพนักก้าอีให้อยู่ในระดับตรงก่อนเครื่องบินขึ้นและลง Fold away your table and foot rest พับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่นเก็บที่วางเท้าเข้าที่ Your seat belt must be fastened during take off and landing รับเข็มขัดนิรภายทุกครั้งก่อนเครื่องขึ้นและลง Fasten the buckle and pull the strap tightly เสียบบัวเข็มขัดทั้งสองข้างเข้าด้วยกันปรับสายให้แน่นพอดี To unfasten, lift the buckle flap to release the lock. เมื่อต้องการปลดล็อคยกหัวเข็มขัดขึ้นแล้วดินปลายที่เสียบออกจากกัน จบแล้วค่ะขอเสด็จประมินดาวให้กับห้องดอกเฟื่องฟ้าด้วยนะคะต่อไปจะไปเป็นนักเินแกแอนโฮสเต็ A นะคะสวยงามมากเลยนะคะอ่ะทำท่าสวยๆเลยค่ะแอนโฮสเต็ A ค่ะนักเินเดีเด๋ยวเพิ่งเดินออกจากสนามนะคะทำท่าสวยหล่อกันลูกยกลูกมือพนมมือไหว้ไว้เลยแอนโฮสเต็ A ค่ะวางเข็มขัดพนมมือกันลูกอ่ายิ้มหวานนะคะยิ้มหวานนะคะห้า